สวัสดีนักวิจัยมือใหม่ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านค่าและแปลผลค่า P value กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราทบทวนนิดนึงนะคะว่าค่า P value เนี่ยมันเกิดมาจากการที่เรามีการประมาณค่านะคะ จากกลุ่มตัวอย่างค่าข้อมูลของกลุ่มตัวอย่างที่เป็นค่าสถิตินะคะ estimate parameter ก็คือประมาณค่ากลับไปเป็นค่าที่เป็นค่าพารามิเตอร์ของประชากรนะคะ เพราะว่าเหตุผลก็คือเราเก็บข้อมูลจากประชากรทั้งหมดไม่ได้ เราเก็บได้จากกลุ่มตัวอย่าง แต่ว่าเราอยากอ้างอิงผลการวิจัยนี้กลับไปยังประชากร ดังนั้นก็มีกระบวนการประมาณค่าเกิดขึ้นนะคะ การประมาณค่าโดยใช้สถิติก็เรียกว่า inferential statistics นะคะ ก็คือการทำสถิติอนุมานนั่นเองนะคะ การจะทำอย่างนั้นได้เราต้องมีสมมุติฐานการวิจัยใช่ไหมคะ เป็นเบื้องก่อนนะคะ สมมติฐานการวิจัยก็จะมี สอง ส่วนก็คือสมมติฐานหลักเรียกว่า null hypothesis นะคะ ก็คือ เอส ศูนย์ เนาะที่เราคุ้นเคยกันเป็นตัวย่อ แล้วก็สมมุติฐานการวิจัยของเราก็คือสมมุติฐานทางเลือกนะคะ alternative hypothesis นะคะ เอส เอ นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมีหัวข้อต่างหากเลยนะคะ เรื่องของการตั้งสมมติฐานนะคะ แต่ตอนนี้ให้เข้าใจก่อนว่า สมมุติฐานการวิจัยเราคือสมมติฐานทางเลือกนะคะ สมมติฐานที่เราจะทดสอบคือสมมติฐานหลักเนาะตอนตอนที่เราคิดตอนแรกเนี่ย เราจะคิดว่าสมมติฐานหลักเนี่ยเป็นจริงอยู่เสมอ จนกว่าเราจะหาหลักฐานมาพิสูจน์ได้ หรือลบล้างหักล้าง สมมติฐานหลักได้ สมมติฐานการวิจัย หรือสมมติฐานทางเลือกเราถึงจะมีความสำคัญมีนัยยะมีผลนะคะขึ้นมานะคะ ถึงจะเป็นที่ยอมรับได้นะคะ การที่เราจะปฏิเสธหรือหักล้างสมมติฐานหลักได้เนี่ยค่า P value จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับค่า alpha นะคะ เดี๋ยวค่อยๆดูไปนะเวลาที่เราพิสูจน์สมมติฐานเนี่ย เราให้นึกถึงแบบการ์ตูนสมัยเราเด็กๆนะคะ ก็คือโคนันใช่ไหมคะ ถ้าดูเหมือนกันยุคเดียวกันนะคะ เวลาที่โคนันสืบคดีเนี่ย โคนันเขาจะต้องมีสมมติฐานอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าใครเป็นฆาตกรใช่ไหม แต่ว่าสมมติฐานของโคนันเนี่ยว่าใครเป็นฆาตกรเนี่ยก็คือคล้ายๆกับสมมติฐานการวิจัยของเรานะคะ ว่าเราอยากให้ตัวแปรเราสัมพันธ์กัน เราอยากให้สิ่งนี้มีผลต่อสิ่งนี้อะไรเงี้ยนะคะ เราจะตั้งเป็นสมมติฐานรองหรือ เอส หนึ่ง นะคะ ในที่นี้โคนันก็คิดว่านาย A คือฆาตกรนั่นแหละนะคะ ก็มาตั้งเป็น เอส หนึ่ง และ เอส ศูนย์ ก็คือตรงข้าม ตรงข้ามกับ เอส หนึ่ง ก็คือนาย A ไม่ใช่ฆาตกรนะคะ จะต้องตั้งเป็นกลางเป็นว่าง เป็นสมมติเขาเรียกสมมติฐานศูนย์เนาะคือสมมติฐานหลัก สมมติฐานกลาง สมมติฐานว่างนะคะ สมมติฐานที่ไม่พบความผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะงั้นเนี่ยสมมติฐานการวิจัยเราจะอยู่ เอส หนึ่ง เสมอนะคะงั้นเราต้องหาหลักฐานในที่นี้ก็คือถ้าเป็นวิจัยก็คือเก็บข้อมูลวิจัยมาให้มากพอให้มีประสิทธิภาพพอที่จะ สามารถหักล้างนะคะ เอส ศูนย์ ได้ ถ้าปฏิเสธ เอส ศูนย์ ได้ ก็เราก็จะสามารถสรุปผลตาม เอส หนึ่ง ก็คือตามสมมติฐานการวิจัยของเราได้ เราก็จะ ที่เราพูดว่า sig นะคะงานวิจัยของเรา sig แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือดีใจกันมากเลยใช่ไหมคะที่ significant ก็คือ สิ่งที่เราคาดไว้นั้นมันเป็นเป็นไปตามผลที่เราคาดนะคะ ทีนี้เวลาที่ พูดถึง P value ของโคนันในที่นี้ก็คือความน่าจะเป็นที่หลักฐานของเราจะสามารถยืนยันได้ว่านาย A บริสุทธิ์นะคะ ตอนนี้เราต้องเชื่อว่านาย A ไม่ใช่ฆาตกรหรือนาย A บริสุทธิ์ไว้ก่อน จนกว่าจะมีหลักฐานเพียงพอที่จะทำให้เราปฏิเสธได้นะคะ เวลาเราทดสอบเราทดสอบสมมติฐานหลักนะคะ ทีนี้ถ้าเราไป เปิด Google นะคะว่า P value หมายถึงอะไรนะคะ เราก็จะได้ความตามนี้นะคะ วิกิพีเดียบอกว่า The p-value is defined as the probability of obtaining a result equal to or more extreme than what was actually observed when the null hypothesis is true. อ่านแล้ว งงกว่าเดิมใช่ไหมคะ <laughs> ก็คือ เอ่อ p-value เป็นค่าที่บอกว่าสมมุติฐานหลักนั้นจะเป็นจริงใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ายิ่งมีมีมากพบมากว่ามีโอกาส เป็นค่าความเป็นความน่าจะเป็นนะคะที่สมมุติฐานหลักนั้นจะเป็นจริง ถ้า p value มีค่ามาก แปลว่าสมมุติฐานหลัก หรือสมมุติฐานศูนย์ที่เราตั้งขึ้นน่ะมีโอกาสที่จะเป็นจริงมากก็คือปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะ p value สูงสูงปฏิเสธไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นจริงมาก ถ้าแปลความตามนี้นะคะ เอามาลองดูตัวอย่างนะคะ อ่านผลนะคะ สมมติว่า เอส ศูนย์ คืออะไรคะนาย A บริสุทธิ์ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราตั้งไว้ เอส หนึ่ง คือนาย A คือฆาตกร อันเนี้ยสมมติฐานการวิจัยของเราใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเก็บข้อมูลมาแล้ว แล้วคำนวณค่าสถิติอะไรเรียบร้อยได้ค่า p value ประมวลผลออกมาได้ค่า p value เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ อันนี้ก็คือจากข้อมูลหลักฐานที่เรามีเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าอันนี้มันเป็นค่าสัดส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถคูณร้อยให้เป็นเปอร์เซ็นต์ได้ถูกไหมคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณร้อยก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ มีความน่าจะเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่นาย A จะบริสุทธิ์ ดังนั้นเป็นไงคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะ เอส ศูนย์ จะเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะปฏิเสธ เอส ศูนย์ ได้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่า p value มันน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ ก็ปฏิเสธ เอส ศูนย์ ไปเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่ที่นาย A จะบริสุทธิ์ มันก็ปฏิเสธได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะเรากำหนด P P value ค่า alpha น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ ถ้าเกิดว่าข้อมูลที่เราเก็บมา เรารันสถิติออกมาได้ p value ศูนย์จุดหกเจ็ด อ่ะ คูณเป็นเปอร์เซ็นต์ไป คูณร้อยไป ก็จะได้เป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่นาย A มีโอกาสที่จะบริสุทธิ์นะคะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แสดงว่าปฏิเสธ เอส ศูนย์ ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราต้องคิดก่อนนะว่าเราเราพิสูจน์ เอส ศูนย์ อยู่ตอนเนี้ย P value ที่ได้มาเนี่ยก็คือเทียบกับ เอส ศูนย์ นะคะ ว่าโอกาสที่ เอส ศูนย์ จะเป็นจริงกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ P value ทำเป็นเป็นค่าสัดส่วนทำให้มันเป็นร้อยมันก็จะ เหมือนกับทำให้สมองเราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะว่าว่าเออมันจะแปลผลยังไงมันไม่ต้องจำเยอะนะคะ สมมติว่า p value ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือโอกาสที่ ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอกาสที่ เอส ศูนย์ จะเป็นจริงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ปฏิเสธได้ไหม ปฏิเสธได้ไหมคะ ได้ เพราะว่ามีโอกาสแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ เอส ศูนย์ จะเป็นจริงใช่ไหมคะ แต่ถ้า p value ศูนย์จุดหกเจ็ด อย่างเงี้ย คูณไปเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ เอส ศูนย์ จะเป็นจริง ปฏิเสธได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าโอกาสที่เปอร์เซ็นต์จะเป็นจริงมันเยอะมาก p value มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ อันแล้ว ศูนย์จุดศูนย์ห้า อะไรเนี่ยมาจากไหนใช่ไหมคะ อ่ะ มา ดูกันนะคะทำไมต้องเทียบกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ เพราะมันมาจาก อ่า เราใช้สูตรนี้ค่ะ หนึ่ง ลบ confidence level เดี๋ยว confidence level คืออะไร ใช่ไหมคะหนึ่งลบ confidence level เท่ากับ significant level ก็คือ significant level นี่แหละคือ alpha นะคะ ที่เรากำหนด ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นแหละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มาจากไหน เพราะว่าเรา test ทดสอบที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence level เป็นค่ามาตรฐานของงานวิจัยทางสังคมศาสตร์ สังคมศาสตร์สุขภาพอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่ามนุษยศาสตร์อะไรพวกนี้ที่เราสามารถที่จะ สมมุติว่าทำอย่างนี้ร้อยครั้งเนี่ย เก้าสิบห้า ครั้งต้องได้ผลเหมือนเดิมอย่างเงี้ยเรา confirm นะคะ มีโอกาส ห้า ครั้งเท่านั้นที่จะได้ผลแตกต่างไปจากนี้นะคะ เนาะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นก็คือ significant level ก็จะเท่ากับ หนึ่งลบศูนย์จุดเก้าห้า ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อันนี้แหละเรียกว่า alpha นะคะ ที่จะใช้กำหนดเป็นค่า significant level ในการทดสอบสมมติฐานของเรานะคะ ว่า sig หรือไม่ sig นะคะ ถ้า reject เอส ศูนย์ ก็ต่อเมื่อนะคะ p value น้อยกว่าค่า alpha ในที่นี้เรานิยมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ใช่ไหมคะ อ่ะ พอจะเข้าใจเนาะ ทีนี้ อีกความหมายหนึ่งก็ได้อะ p value คืออะไรยกสูตรหน้าตะกี้มาเลยนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง ลบ confidence level เท่ากับ significant level ก็คือ หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดเก้าห้า เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็คือ อย่างที่บอกไป ถ้าเรามั่นใจในผล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เรายอมให้เกิด error หรือ alpha error ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ทำร้อยครั้ง โอกาสที่จะถูกต้องอย่างที่เราคิดไว้ที่เราที่เรา confirm นะคะ ถ้าถ้าผลการวิจัยที่ออกมาแล้ว sig นะ แปลว่าร้อยครั้งเนี่ย เก้าสิบห้า ครั้งมันต้องเป็นแบบนี้ อีก ห้า ครั้งเท่านั้นที่จะเกิด error ได้นะคะ ดังนั้นถ้า p value น้อยกว่า alpha แสดงว่าโอกาส error ที่เราจะสรุปผลผิดก็จะยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆอีกใช่ไหมคะ ใช่ไหม ถ้าสมมติผลเราออกมาน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไปอีกอ่ะ แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะ error ก็น้อยลงไปอีกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะยิ่ง significant ใช่ไหมคะ ก็จะยิ่งทำให้เรามั่นใจในการปฏิเสธ เอส ศูนย์ ได้มากยิ่งขึ้น ถูกไหมคะ หวังว่าจะช่วยให้เข้าใจเรื่องของ ค่า P value และอ่านผลได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยให้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ